สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ฮานอยเลขวิน วันที่ 27 เดือน 3 ปี 68 นะครับผม ฮานอยสูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้เข้า 2 ฮานอย เมื่อวานนี้ผมก็เน้นถูกนะ เมื่อวานนี้ผมไม่ 5 นะ ผมไม่ 5 ผมเน้นปกติกับ VIP นะปกติออกมา 50 ปกติมา 50 แล้วก็ 18 เนาะ VIP มา 22 แล้วก็ 59 59 นะ 5 มา 2 ฮานอย 2 ฮานอย ในส่วนของเลขวิน เลขวินไม่มาเลยทุกคน มาแก้มือกันใหม่สำหรับเลขวิน เลขวิน ไม่เข้าเลยเนาะเข้าแต่ ปกติ 18 นะ เข้าบนนะ โอ้เลขวินไม่มาเลยทุกคน ออกแต่เลขเบิ้ลเนาะ นะออกแต่เลขเบิ้ลเมื่อวานนี้ เบิ้ลเกือบทุกวันเลยฮานอย เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันต่อ วันนี้ขอแก้มือเลขวินเนาะ ฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียววันนี้ก็ถ้าพี่ๆจะตามเลข5อีกก็ได้นะ สูตรก็มาเลข5อีกอยู่นะ แต่ว่า เอา2นะวันนี้นะ วันนี้เอา2ขอให้มี2มาเนาะตัวเจาะ25 27 29 20 24 26ดีกว่า28 24 21กัน24 21 3ฮานอยเนาะขอให้มี5มา ขอให้มี2มา ขอให้เป็น2ตัวเน้นนะครับก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับ25 27 29แล้วก็20รอบที่เน้น ขอเน้นปกติกับ VIP เหมือนเดิม ขอให้มี2มา เรียบร้อยครับผมต่อไปก็ มาดูเลขวินครับผม เลขวินเนาะ วันนี้มาแน่นอนเลขวิน เมื่อวานนี้พลาดเนี่ยพลาด อย่างแรงเลย เฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจมี5 5ครับผม7 5 7 1 2 3 3 0 9ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษก็จะมี1 2 5 6 7 8 0 1 2 5 6 7 8 0ต่อไปก็จะเป็นปกติ ปกติก็จะมี1 2 5 9 0 4 7 1 2 5 9 0 4 7ต่อไป ก็จะเป็น VIP ก็จะมี1 2 5 1 2 5 8 9 7 1ไม่มีนะ1ตัดออกนะ6นะเอา6ดีกว่า6 2 5 8 9 7 0 6 2 5 8 9 7 0ลองดู สำหรับตัวเด่นๆเลยเฉพาะกิจก็จะมี5 7 57แล้วก็ 2 พิเศษนะครับ 1 2 5 ปกติ 1 2 5 VIP 2 5 แล้วก็ 9 259 นะ อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็นี่แหละขอให้มา ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ